ให้เกมที่2ภายใน2นาทีให้เสร็จ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับซีโน่สวัสดีครับเลโอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
สวิตเกม
เอาผู้คุมครับใจเย็นๆครับอย่าพึ่งครับเด็กๆอยู่กันเฉยๆนะ ผู้คุมครับขอเกมแรกเลยครับ
สวิตเกมแกะน้ำตาล
เดี๋ยวเราจะให้ผู้คุมแจกหัวใจคนละ3ดวง
ตรงนี้
ดวงที่1ดวงที่ 2 ดวงที่3ผลต่อไป4
เดี๋ยวที่ 3
5 6ดวงที่1ดวงที่2เฉยๆดวงที่3ครบเกมแรกคือเกมแกะน้ำตาลนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กๆเลือก
เลี้ยงฝุ่น
น้ำตาลคนละ1ชิ้นนะ แล้วก็แกะภายใน10นาที
โอ้โห
ให้เลือกทีละคน
เลือกเลยโอเลือก เย้
ได้อะไรกันบ้างครับน้องเลโอได้อะไร ได้สี่เหลี่ยม
แพ้ซีโน่
พี่ชิโน่อะไรเนี่ยดอกไม้
ซีโน่โดนแน่ซีโน่โดนถือกันจับแน่โมตาตาพะคะวะโต อาหะ
จัดที่นั่งให้เรียบร้อย
แต่ออไม่เคยแกะตาตามานะโม
มีสวดมนต์ก็มาภายใน10นาทีถ้าใครทำไม่สำเร็จ ผู้คุมอยู่ข้างหลังปั้งเลยนะ
ก็อีกแป้งไปวะก็ แก้อีกอันหนึ่งแก้อีก
ถ้าใครทำไม่เสร็จภายใน10นาทีโดนเก็บหัวใจไป1ดวง
แต่ไม่เป็นไร
ถ้าครบ3เกมแล้วใครมีหัวใจมากที่สุดรับเงินไป1,000 ล้านเหรียญ
เฮ้ยฉันต้องเอาเกมให้ได้ฉันต้องเอาแกะให้ได้
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันเป็นตัวแกะน้ำตาลนะครับ ทำวิธียังไงก็ได้ให้มันเป็นรูปออกมาเป็นสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์นะแล้วก็เป็นรูปดอกไม้ให้สมบูรณ์พร้อมหรือยังครับ เริ่ม น้องเลโอจะได้ไหม
เค็ม ไม่อยากเรียนแล้ว อุ้ยใจ ยากมาก
ชีโน่ จะใช้เข็มหรือใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้แล้วแต่
ที่มันยาก
เงินรางวัล1,000 ล้านเลยนะ
ไม่ยอมตายแน่ๆเลย ยากขนาดนี้ขอเอาหัวใจรถลงแม่
อย่าให้แตกนะ
แต่น่ะ มันเหนียว
น้ำลายจะหมดก่อนไหมเนี่ย
ยอมตายแน่
ได้ไหมครับ ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ ผ่านไป3นาทีแล้วนะ
โอ้โห รู้จะยอมแพ้ไหม
กดแรงๆลองใช้นี้กดแรงๆ
โอ้ยังยากอ่ะ ขนาดฟันกัดยังกัดไม่ได้เลย
แข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเราหัก โอ้โหขูดจัดเลย
อะไรหักนะ
ถ้าเอามือหักเราขูดกันจัดเลย
แน่นอนโดนกำจัดแน่นอนผู้คุมยืนอยู่ข้างหลังนะ
จะหัก
ออกแรงหน่อยหมายเลข456หมายเลข230อร่อยไหม
เริ่มลงกาแฟ ชิ้นส่วนเริ่มหักแล้ว วิ่งแล้ว อ้าว
สองกับพระอาทิตย์
ไม่เอาแดดให้มันส่องแล้วมันก็จะแห้งลงแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม โอเคได้แค่นี้แหละ แดดคง ไม่ได้ผลด้วย เราต้องทำไม่ได้แล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ว่าแล้วว่าหายไปไหนน่ะอยู่นี่นี่เอง
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะเร็วๆกันนะ เงิน 1,000 ล้านเหรียญรออยู่นะอยากได้กันไหมตอนนี้เวลาผ่านไป8นาทีแล้วเหลืออีก2 นาที
ไม้หักอีกเอาไม้เอาไม้ เอาไม้สำรองก่อน อีก2 นาทีทำไงดีอ่ะ
เอาค้อนมาทุบไหม
โอ้ยได้มันก็พังสิแตะสิถ้าไม่อยากให้มันแตกแล้วจะมีทำไม
เอาแล้วเวลาใกล้จะหมดผู้คุมมารอแล้วนะ
เร็วเร็ว
เหลืออีก1นาที
เฮ้ย พี่เนาะ เมื่อเราจะได้อ่ะ
20 วิ21 วิแล้วนะ เวลาจะหมดแล้ว อีก10 วิ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ไม่มีใครทำได้เลยไม่มีใครผ่านเลยเกมนี้โดนยึดหัวใจไปคนละ1ดวง
ไม่ได้ผู้คุมจะดึงเอง
ผู้คุมโหดมากอะ
ไม่น่าเลย
โอเค เกมต่อไป
ผู้เล่น230กับผู้เล่น456พร้อมกันหรือยังครับ ให้เกมที่2ภายใน2นาทีให้เสร็จผู้คุม เอาเกมเข้ามาเลยครับ ด่านที่2เรามีชื่อว่า เกมกดปุ่มก็อดซิลล่า
ห้ามขี้โกงเลย
ให้ผู้เล่นกดปุ่มให้หมดภายใน1นาที พร้อมกันหรือยังผู้เล่น230กับผู้เล่น456เตรียมตัว เริ่ม ผู้เล่น456ใจเย็นๆ
ได้ละ จะเอา
ผู้เล่น230ทันไหม
เย้ เย้ เอาแต่ก่อน
เสร็จหรือยังยกมือขึ้น ไม่เกินผู้คุมผ่านไหม
เกินไหม เย้
ผู้เล่น456ผู้เล่น230พร้อมกันหรือยังครับ ผู้คุมนำเกมที่3เข้ามาได้ครับ เกมที่3คือเกม ABC ให้ผู้เล่นนำอักษร ABC มาใส่ ในบล็อกเรียงให้ถูกต้อง
ทำให้
ถ้าไม่ถูกโดนยึดหัวใจ1ดวงผู้เล่น230พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ใครจะเริ่มก่อนไป
ไอโอ
เป่ายิงฉุบให้ใครจะเริ่มก่อน
ยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบยิงชุบยิงชุบ
ผู้เล่น456เริ่มก่อนกติกาของเกมนี้ให้ผู้เล่น นำอักษร ABC ใส่ในบล็อกให้ถูกต้องภายในเวลา2นาทีผู้เล่น456พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เตรียมตัว เริ่ม ภายใน2นาที ท่องได้ไหมล่ะ A B C D อ่ะ
E ไป C เอาผิดได้
ผู้เล่น230ห้ามช่วย
ทำช่วย
ถ้าช่วยตัดแพ้เลยนะ ผู้เล่น230กี่นาทีละ
16แล้ว
46วิ
40 50แล้ว51อ๋ออันนี้ก็อยู่52แล้วนะ55 56แล้ว57แล้ว58 59แล้วโอ้ย
1 นาทีแล้วนะ
ไม่หนึ่งแล้วนะไม่หนึ่งไม่เป็นไรแค่2 นาทีเอง1 ชั่วโมงแล้วนะ
ตอนนี้1นาที28วิ29 30วิ31วิ
มันผิดด้าน
อีกไม่ถึง30วินะอีก10วิ
ต้องกลับด้านให้ถูกไม่งั้นตัดแพ้
โอดู เอโอดู
ทำให้ถูกต้อง
ให้รู้เขาไม่รู้
กดหยุดเวลา
ฮะ
ผู้คุมเช็คความถูกต้อง
รอดไหมครับ ไม่รู้เย้
ผ่าน ใช้เวลาไป1นาที58.68ผ่านนะครับ ผู้เล่น230ท่อง ABC ได้ยัง
พอได้เรียบร้อย
ผู้เล่น230พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว โอเค
พร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่ม เอาให้ถูกใส่ให้ถูกนะผู้เล่น230
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่พูดเสียพูดผ่านไป2 3 13 12 33 34 35 36 3
36วิโอ้โหขมักเขม้นมากผู้เล่น230จะโดนยึดหัวใจไหม ผู้เล่น
28
230เร็วๆ
30 31 ห้ามเกินเลยนะ
ผู้เล่น230จะทันไหม
เร็ว
อีก10วิ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เสร็จแล้ว
ผู้คุมตรวจด้วย
เวลาเกิน อันนี้ไม่ตรงบล็อก
ผู้เล่น230ผ่านหรือเปล่าผู้คุม ไม่ผ่านน่าสงสารผู้เล่น230โดนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมานับหัวใจว่าเหลือคนละกี่ดวงผู้คุมตรวจผู้เล่น456เหลือกี่ดวง
หนึ่งสองดวง
ผู้เล่น230
เหลือหนึ่งดวงผู้ชนะก็คือ
ผู้ชนะคือผู้เล่น456ได้เงินรางวัลไป 1,000 ล้านเหรียญเย้ สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับวันนี้พี่ซีโน่กับน้องเลโอมีเพื่อนใหม่กันนะครับเดี๋ยวป้าเอ๋จะให้น้องๆแนะนำตัวกันน้องชื่ออะไรครับ
ไปแล้วครับ
ซีโน่ครับ
ข้าวค่ะ
ขวัญข้าวค่ะ
ครับ
เลโอครับ
เวลาค่ะ
แพรวาครับ พี่ล่าครับเด็กๆครับรวมพลังกันครับ พร้อมกันหรือยัง
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม ใครจะเป็นโกโกวาครับน้องแพรวานะครับ น้องขวัญข้าวนะครับน้องๆครับเดี๋ยวพี่ขวัญข้าวเขาจะเป็น A E I O U นะใครจะโดนกำจัดออกเป็นคนแรก พร้อมหรือยังครับเตรียมตัวนะฟังเสียงสัญญาณโกโกวานะเริ่มเลยครับ
โกโกวาโกเจพีสมิดา
อยู่นิ่งๆกันนะอยู่นิ่งๆกันนะใครขยับโดนนะ มีใครขยับไหม โอ้โหนิ่งกันทุกคนเลยโอ้โหคนนี้นิ่งมากเลยคนเนี้ย แล้วคนข้างหลังอะ โอ้โห คนข้างหลังก็นิ่ง โอ้โห นิ่งกันหมดเลย
โกโกวาโกเจพีสมิดา
โอ้โห นิ่งกันอีกแล้ว โอ้โหคนนี้สุดยอดอะคนตัวเล็กเนี่ย โห เสื้อฟ้าก็ไม่เบาโห พี่แพรวาโอ้โหนิ่งมาก เหมือนจะยิ้มแต่ไม่ยิ้มนะ น้องทีล่า โห สุดยอดเลย ไม่มีใครขยับเลยนะ โอ้ใกล้จะถึงแล้วด้วย อีกนิดเดียวนะ ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
โกโกวาโกเจพีสมิดา
ใครเป็นคนสุดท้าย เอ้าพี่ทีล่าเป็นคนสุดท้ายนะเตรียมตัวนะ โอ้โหสุดยอด โอ้โห อันนี้เกมที่2นะครับใครล่วงแพ้นะเริ่มได้ครับ พี่สโน่ลอยไปแล้วนะโอ้น้องๆมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะล่วงเป็นคนแรกโอ้โห พี่เทล่าล่วงไปแล้วครับตอนนี้เหลือ3คนนะใครจะล่วงครับโอ้พี่สโน่ลอยมากโอ้พี่สโน่แรงมากอ่ะโอ้ระวังนะระวังนะ ใครล่วงแล้ว พี่สโน่ พี่แพรวา พี่ขวัญข้าวเป็นคนชนะครับเย้ อันนี้ด่านที่3นะครับน้องๆข้ามไม้ถึงจุดหมายนะใครข้ามมาโดยที่ไม่ตกเป็นคนชนะนะใครแพ้โดนกำจัด
นับถึงแค่10นะ10
พี่ชิโน่ข้ามมาแล้วโอ้โห
7 5
เอ้ย พี่ชิโน่ไม่ผ่านต่อไปพี่ขวัญข้าว
10 9 8 7 5 4
โอ้พี่ขวัญข้าวผ่านครับต่อไปพี่เทล่า
9
เฮ้ย
8 7 5 4 3
โอ้โหสุดยอดเก่งมากต่อไปพี่แพรวา
10
9 7
เอาพี่แพรวาไม่กล้าน้องๆ เฮ้ย
3 2 1
โอ้ พี่แพรวาไม่กล้าโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ด่านที่4นะครับน้องๆใครข้ามได้ก็คือผ่านนะพร้อมกันหรือยังครับ เริ่มได้เลยครับ โอ้น้องเลโอคนแรกเลยสุดยอดอ่ะเหมือนกับฝึกมาโอ้โห ตามมาเลยครับน้องเลโอผ่านมาแล้วนะคนแรก ต่อไปพี่ซิโน่พี่ซิโน่โอ้ข้ามมาแล้ว โอ้พี่ขวัญข้าว โอ้โหเก่งกันทุกคนเลย โอ้พี่เทล่า โอ้โหพี่เพวาตามมาติดๆโอ้โหข้ามไปแล้วครับ โอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้ผ่านกันทุกคนเลยสุดยอดโอ้โห ด่านนี้คือด่านแกว่งชิงช้าใครแกว่งได้แรงที่สุดชนะนะใครจะสูงที่สุด แรงดีกันทุกคนอ่ะ โอ้แรงกันมากอ่ะโอ้โห ระวังตัวลอยนะจับดีๆนะโอ้โหพี่ขวัญข้าวสุดยอดอ่ะ พี่ขวัญข้าวนี่ลอยโอ้โห จะออกจากชิงช้าแล้วเนี่ย ใครชนะน้องเลโอหยุดเลยแล้วครับหยุดได้แล้ว พี่ขวัญข้าวเป็นคนชนะนะด่านเนี้ย น้องๆครับอันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะถ้าใครขยับนี่คือโดนกำจัดออกแล้วนะเตรียมตัวนะครับน้องขวัญข้าวพร้อมหรือยังครับ เด็กๆพร้อมไหมครับ เตรียมตัวเริ่มได้ครับ อยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวไปเช็คความเรียบร้อยก่อนน้องคนนี้นิ่งมาก โอ้โหเสื้อฟ้าก็นิ่งทำท่าเหมือนมากอะ น้องคีล่าโอ้โห โอ้ยเกือบแล้วนะโอ้โห พี่แพรวาก็โอ้โหนิ่งมากเลยครับไม่มีใครขยับเลยฮะ
A U A U
สุดใครขยับ ใครขยับ ขยับไหม โอ้ไม่มีใครขยับเลยฮะ
A U A U L L L
โอ้ยน้องชิล่าอีกแล้ว <laughs> น้องชิล่าอีกคนสุดท้ายอีกแล้ว
A E I O U A E I O U
โอ้โห ชนะกันทุกคนเลยอะเก่งมากครับเด็กๆสนุกกันไหมครับวันนี้
สนุกมากค่ะ
ซีโน่เลโอวันนี้พี่ๆเขามาเล่นด้วยสนุกไหมครับ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะ ซีโน่เรโอครับเดี๋ยวฝากช่องเลยครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เรโอยูทูบด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับน้องๆขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
เอาถ้วยนะเลโอเอาถ้วย เลโอเอารสช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตก็มีพี่ขวัญข้าวเอาอะไรนะ
วันนี้ไง
ช็อกโกแลต
วันนี้ไงเอาช็อกโกแลตอย่างเดียว ยังไม่เอาราดช็อกโกแลต ไม่เอาราดช็อกโกแลตแล้ว
ระวังมือเปื้อนนะต้องทำ
ของน้องเอาแบบไหนคะ
เอาเป็นถ้วย
ถ้วยนี้เหรอคะ
รับไอศครีมเราต้องทำยังไงนะ
เอารสอะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
อย่าลืม
ไม่ใส่อะไร
เวลารับไอศครีมต้องทำยังไงครับ
น้องเลโอสั่งช็อกโกแลตใช่ไหมโอ้โห
มีเต็มด้วย โอ้มีหลายรูด้วย